คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ร้อนมากมาก
ใช่ คือไม่ใช่แค่ว่าจริงๆช่วงนี้ร้อนมากแล้วจะร้อนต่อไปอย่างต่อเนื่องเลยนะ
จริง ใช่
เมื่อวานนี้ประมาณเท่าไหร่42
42 องศา
42 5เดี๋ยวนี้ใช้คำว่า5
บางคนก็บอก 39
โมงเย็นกับ6 โมงเย็นไม่ได้นะ
เพราะว่า
ไม่เป็นอะไรนะ
5 โมงร้อน6 โมงร้อน
เออ
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยเฮ้ยผ่านไหมอะเขาผ่านไหมผ่านไหม
คิดมาไง
เนี่ย
ไม่ผ่าน
เดี๋ยวโดนคนอื่นมา
อย่ามาบอกว่าคิดมาเขาแชร์ใน Facebook เต็ม
เอาเหรอ
เพราะว่าในไลน์เมื่อวานก็ได้กันเต็มไปหมด
ไปหมดไอ้อ้วน
ตี
เลยนะ
เออ
คือร้อนถึงขนาดที่เว็บไซต์ต่างประเทศนะครับ Live League TV เนี่ยเขาได้เอาคลิปวิดีโอนะฮะของคนไทยนะฮะที่ชื่อว่าความสุขของการแช่น้ำเย็นในวันที่อากาศร้อน
ครับผม
อุ้ย
คือคลิปวิดีโอนี้เป็นเหตุ
เฮ้ยเดี๋ยว
คือจริงๆมีเด็กชายเด็กหญิงไงเขานอนแช่อยู่ในอ่าง
อันนี้อะไรเดี๋ยวก่อน
เอ้ย
เจ้าหมาพันปลั๊กหน้าเหมือนแกเลยหน้าเหมือนแกเลย
พันปัก
เออคล้ายมากดูดินี่อันนี้ขนาดก็เท่ากัน
แจ็ค นอนหงายอยู่ในอ่างเหมือนกันแล้วพอเจ้าของเรียกเฮ้ยตื่นตื่นตื่นมันไม่ยอมตื่นคือมันก็แช่ชิลอยู่ตรงนั้นอะ
เป็นใครใครจะตื่นล่ะ
โอ้โห
เพราะมันคงร้อนจริงๆอ่ะพันนี้ร้อนไม่ได้นะบอกก่อนนะผิวหนังเขาแพ้ผิวหนังเขาจะแพ้เลยแล้วก็ผื่นขึ้นพันนี้ฮะ
ร้อนแล้วเป็นยังไง
นางฟินนะนี่คือนางนอนหรือนางสลบหรือว่านางสบาย
ตาเปิดอยู่เห็นเปล่านอ
เหลือกตา
หรือนาง
น
ตาเหลือกตาเหลือก
หิว
เหลือกตาแบบว่าดูฉันดูฉันดูฉันสิ
เอ้ย สบายจังเลยครับนี่
แม่ไม่ธรรมดาหมาตัวนี้นี่ลงอ่างแล้วฮะ
เมื่อวานนี้ตอนที่ออกไปข้างนอกเดินออกนอกสตูดิโอนึกว่าอยู่ดูไบ
โอ้โห
ทำไมฮะ
โอ้โหนึกว่าอยู่ทะเลทราย
แล้วเมื่อวานนี้ไปทำงานกลางแยกราชประสงค์โอ้โห
ซาฮารา ที่ไหน เอาดอ
โอ้โห
งานทำไมก็ไม่จัด indoor
จักรแลไหลอ่ะ
ทำไมก็ไม่จัด indoor งาน
ไม่ให้ไปถ่ายรายการไงก็ไป indoor แล้วก็เดินถ่ายรายการไปเรื่อยโอ้ยชีวิต นึกว่าอยู่ซาอุ
ไม่รู้ อย่างเงี้ยไม่เท่าไหร่ถ่ายละครดิโอ้ยใส่เสื้ออะไรไม่รู้อย่างกับหนาวมากโอ้ยจักรแลนี่เปียกโอ้เปรี้ยวมาก
เอะอะช่างหน้าซับหน้า
ละคร ที่แต่งกันเยอะๆนี่เขายังถ่ายกันอยู่ช่วงนี้
ถ่ายสิ
ถ่าย
ถ่าย
ถ่ายแล้ว โอ๊ยทำไมผมรู้สึก
เอ้า จบแล้วเอ้าคลิปจบแล้ว
เอ้า
เอาจะไม่ดูเลย
ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
อ้าวหนูยังไม่ได้ดู
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเลย
ตรงนี้นะคะ